โอเค อันนี้ผมอยู่ต่างจังหวัดบ้านผมนะครับ ดูบรรยากาศตอนเช้า สดชื่นมากนะครับ ไม่เหมือนกทมนะครับ บรรยากาศตอนนี้ประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ ตาม ตามนาฬิกา อันนี้เวลาเจ็ดโมงครึ่งนะครับทุกคน ดูบรรยากาศ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศ ข้างหลังนี้มองไปก็เป็น ทุ่งนาสุดเลยนะครับ ทุ่งนาสุดสุดทางเลย มองด้วยสายตาเป็นทุ่งนาหมดเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นถนนหมู่บ้านนะฮะ เห็นไหมฮะ ยังมีวัวยังมีอะไรอยู่นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยัง ก็ยังมีคนเลี้ยงวัวอยู่นะครับผม เพราะตราบใดยังมีทุ่งนานะครับ นี่ผมก็จะแต่งตัวบ้านๆออกมาเลยนะครับ รองเท้า บรรยากาศโคตรดีนะ อันนี้พอดี มาดูที่ผู้ใหญ่เขาเรียกมาคุยพอดีครับ บรรยากาศมันดีผมก็เลย ถ่าย ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ อืม มาเดินเล่นด้วย เนี่ย ดูบรรยากาศบ้านเรา อยู่อยู่ต่างจังหวัดมันดียังไง ดูขี้ควายสดๆเลย อ่ะผมจะพาไปเดินเล่นก่อนนะฮะ โอเค บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับผม สดชื่น โอเคเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปแถวโรงเรียนบ้านทุ่งหกอีกทีหนึ่งโรงเรียนบ้านทุ่งหกเป็นโรงเรียนที่ผม เรียนมาตั้งแต่อนุบาลหนึ่งถึงป หกนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่า จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างจะไปกันสดๆเลยไปตอนเช้าเลย โอเคตอนนี้ผมก็อยู่หน้าโรงเรียนแล้วนะครับอันนี้บริเวณหน้าโรงเรียนนะฮะ ข้างหน้าก็จะมีร้านขายของนะฮะ อันนี้ก็เมื่อก่อนก็ซื้อของตรงนี้ประจำนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปด้านในนะครับถ้าผอ.เขาไล่เราก็จะออกมานะ อันนี้เป็นทางเข้านะครับ นี้บรรยากาศตอนเช้าเด็กๆก็จะเล่นประมาณนี้นะครับทางโรงเรียน คุณครูนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นภารโรงใหม่นะครับผมจำไม่ได้แล้ว ลุงทรงเป็นยังอยู่อยู่ครับ อ๋อนี่ก็เป็นภารโรงใหม่นะครับ สวัสดีครับผมอันนี้บรรยากาศนะครับ เปลี่ยนไปหมดเลยนะครับไม่ได้มาสิบปี เนี่ยครับ อันนี้ก็ เด็กก็จะทำงานทำความสะอาดประจำเวรประจำวันนะครับ จะแบ่งแยกหน้าที่กันนะครับ รถมาผมเรียกก่อน โอ้โหเปลี่ยนไปหมดเลย เมื่อก่อนต้นนี้ก็ยังอยู่นะครับผมจะเตะบอลตรงอ่ารถมาแป๊บนึง ผมจะเตะบอลแล้วผมจะไปนั่งบริเวณตรงใต้ต้นไม้นะฮะ ประตูก็ประตูเดิมนะครับ ตรงนั้นก็จะเมื่อก่อนจะเป็น ร้านขายส้มตำนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นบ้านละไม่รู้บ้านอะไรเดี๋ยวผมจะเข้าไปถามเด็กๆนะ ถามกันสดๆเลย อันนี้จะเป็นรุ่นหลานเลยครับไม่ใช่เด็กละ ไม่น่าจะไม่น่าจะจำผมได้สักคนละ จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับแล้วผมต้อง จะมาทำคลิปเต็มใหม่ ในโอกาสต่อไปนะครับต้อง ต้องมาขอผอ.ทำคลิปเป็นทางการนะครับเพื่อที่จะเข้าถึงเด็กๆได้มากกว่านี้อันนี้จะเป็นคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปสวัสดีอาจารย์ก่อนนะครับ คุณครูสวัสดีครับ อ๋ออันนี้เป็นสุมาอันนี้เป็นอ่าสวัสดีครับผมอันนี้เป็นบ้านอย่างครับนี่
อันนี้เป็นเรือนพยาบาล
โรงพยาบาลครับ
อ๋อ จะเป็นอ๋อเรือนพยาบาลจะเพิ่ม
น้องอยู่บ้านน้ำจังกระตงหก
ตรงหกนะครับเป็นศิษย์เก่าได้มานี่เป็นสิบปีแล้ว ก็เลย
เอาไว้ครับ
น้องน้ำแข็งน้องน้ำแข็งไปทำเวรลูก
อ่าเนี่ย นี่ก็เป็นเด็กๆนะครับ
ผมเป็นลูกครูครับ
อืมอ๋อ
น้องน้ำแข็งไปทำเวรครับ มาบ้านเป็นสิบปีแล้วเอง
ไปไปมามาเนี่ยแต่จะไม่ได้อยู่ไปเป็นอากาศกรุงเทพเนี่ย
ลุงทรงนี่แกกำลังออกไปเหมือน สิ้น กันยาที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อเออแล้วคุณครูปัจจุบันเนี่ยอ่าทำราชการนี่ได้กี่ปีแล้ว
นี่กะ
อ่าตั้งแต่ย้ายมาเนี่ย
แม่มันนี่ได้เก้าปีแล้วเจ้า
โอ้ยอันนี้ก็เก้าปี เออผมมาตันเนี่ย โอ้เก้าปีเก้าปีแล้วครับคนนี้ อืมเก้าปีหลังมีอย่างเปลี่ยนแปลงของแบบหลักๆอ่ะ
มันตีว่าสภาพบริบทโรงเรียนแหละ
ครับ
เฮาที่เฮาที่เฮาจัดเข้าป่ามันก็จะมีหัวเนาะเนาะหันก็
ครับครับ
หัวนี่น่ะก็ศิษย์เก่าตรงนั้นน่ะ ศิษย์เก่าตั้งที่
อืม อ่าผมเข้าใจละรายได้ อ่าส่วนมากเนี่ย เราสามารถทางเอกชนนี่สามารถมาสมทบได้เลยมันก็ถ้าจะมาอย่างเงี้ย
โอ้แต่ขอบคุณจัดนักเลยเจ้าเพราะว่ามัน บ้านนอกเนาะครูบ้านนอก
อืม
<laughs> นักเรียนบ้านนอกขาดแคลนทุกสิ่งทุกอย่างเจ้า
โอ้
เนี่ย
อ่าเล่าสู่อ่ามาอาการเรียนในห้องนี่ยังมีทีวีอยู่ครับ
มีเรียนกับไปตังบนเจ้า
อ๋อยังมีอยู่ตั้งแต่รุ่นผมนะรุ่นผมบุกเบิกปัจจุบันนี่ก็ยังมีอยู่
แหละ อืมเจ้าก็คือเอามาเสริมตรงที่ว่าครูเฮา เฮาบ่ถนัดอีเนาะบางวิชาเฮาบ่ถนัดเฮาก็ต้องใจสื่อตังปุ่นเปิ้นเปิ้นสอน
อืมอืม อืม
เราสามารถเอามาเสริมให้นักเรียนได้นะเจ้า
อืม แต่อ่า แล้วอ่าถ้าถ้าเป็นไปได้อะถ้าเป็นไปได้นะ อ่าถ้าทางราชการงบเนี่ยอาจจะจ้างเฮาฮู้ระบบกันอยู่แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าอยากได้อย่างเพิ่มเติมที่เป็นจุดหลักๆเพิ่มเติมที่จะเป็นจุดเด่นพัฒนาโรงเรียนเนี่ยเกี่ยวกับละออนเนี่ยอ่าคุณครูอยากได้อย่างเป็นพิเศษสมมุตินะถ้าเป็นไปได้เลือกได้
แม่น อ๋อตอนนี้คืออันเนี้ย คอมพิวเตอร์
อ่าคอมหนึ่งละ
อยากจะได้ห้องคอมเพราะว่าคอมตอนนี้แบบละออนอยากเล่นมาก
ห้องคอม อืมอืม
แต่มันบ่ได้เล่นแล้วก็
อืม
ในห้องคอมแต่ก่อนมีแอร์เก่าๆอยู่สองตัวเนาะรุ่นรุ่นน้อง
อืมอืมแต่ก่อน
ตันก็
อ่าแม่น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 สองกันอืม
เออน่ะ มันเดี๋ยวนี้มันลุไปแล้วละออนเข้าไปกับเฮียแตกเฮียฟุ้ง
อืม อันนี้ผมจะใจซื้อเป็นช่องทางในการซื้อนะเพราะว่ามันเป็นช่องทางได้ช่องทางหนึ่งในการซื้อว่าแต่ละโรงเรียนในพื้นที่บ้านเกิดของผมเนี่ยผมก็จะเข้าพื้นที่
อย่างซึ่งว่านี่อันที่จัดผ้าป่า ผ้าป่าเปิ้นฮ้องผ้าป่าหยังก็บ้านบ้านเกิดโรงเรียนเก่าอีเนาะ
อ่าศิษย์เก่าศิษย์เก่า
ศิษย์เก่าเปิ้นจะมาแต่ก่อนๆนี่น่าจะได้งบนักนักเนาะตอนหลังมาเราขาดการประชาสัมพันธ์
อืมอืมอืม
แล้วก็อัน มันเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้เนาะมันก็
อืมอืม
เหมือนกับเนี่ยเศรษฐกิจมันบ่ค่อยดีอะ
อืมอืม
อย่างปีที่แล้วนี่จัดผ้าป่าได้สองหมื่นปลาย
อืม อืมสองหมื่นปลาย
เออ
อืม
นั่นน่ะ ถ้าก่อนหน้านั่นน่ะที่ทำหัวนี้ได้แสนปลายก่อนนะ
อืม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 
อืมอาจจะเป็นเพราะว่าสมัยก่อนมันมีครูครูเก่าครูก่อนมันมีอยู่นี่นักเนาะ
อืมอืม
แล้วหลังจากนั้นมาก็เป็นครูใหม่
อืมครูใหม่
ครูใหม่
สรุปแล้วก็คือว่าอ่าโรงเรียนบ้านหกยังเปิดรับทางเอกชนทางศิษย์เก่า
เจ้า
ถ้าอ่า ติดต่อช้างทางอื่นช่องทางอื่นสามารถก็ยินดีต้อนรับเหมือนกัน
ยินดีต้อนรับ
ทำกิจกรรมอย่างนี้สามารถได้ติดต่อได้ตลอดเลยเหมือนกัน
เจ้าได้ตลอดเลยเจ้า
อืมโอเคงั้นอ่าถ้ามีโอกาสอ่าอาจจะบัดเร็วๆนี้อาจจะโอกาสหน้า อ่าอาจจะมีกิจกรรมหรือว่าสมทบทางเอกชนหรือว่าทางศิษย์เก่าเนี่ยถ้ามาอาจารย์ก็จะยินดีทุกตลอดเหมือนกัน
ยินดีตลอดเจ้า
อาจจะเข้ามาหลังจากนี้นะครับ
เจ้า แต่ถ้าถ้าถ้าใกล้ๆนี่ก็วันที่สิบห้าเมษาเนี่ยเจ้า <laughs> ผ้าป่าเนี่ย
อ๋อโอเคงั้นขอบคุณจะนักสำหรับข้อมูลครับเดี๋ยวผมเดินบริบริเวณหนึ่ง
ขอบคุณเจ้า
ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ได้พูดคุยกับ โอ้ อ่าพูดคุยกับคุณครูนะครับบริเวณ โรงเรียนนะครับอันนี้ผมจะดูบรรยากาศเก่าๆเลยนะครับว่ามันเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะกลับกล้องนะฮะ ข้างหลังก็จะเป็นหลังวัดเหมือนเดิมนะครับ สนามตะกร้อก็เหมือนเดิมนะฮะเมื่อก่อนก็ เตะตะกร้อกัน อาคารนี้ก็อาคารเดิมนะครับผม ยังเก่าๆเหมือนเดิมนะฮะ ห้องสมุดนี่รู้สึกว่าจะเปลี่ยนใหม่นะฮะถ้าสิบปีหลัง เด็กยุค อ่า สิบปีหลังก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะ แต่ก็ถือว่าเก่าแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีห้าสี่ อ่า อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ผมไม่เคยเห็นนะครับ เป็นศาลาอะไรแล้วทำไม ถึงมาจอดจักรยาน อันนี้ขอใช้ภาษากลางนะ ขอดัดจริตหน่อย เพราะ จะเป็นสื่อ อ่า ทางโซเชียลนะครับ ตัว อ่า ทาง Youtube นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้างหลังเมื่อก่อน อ่ะ ผมจะพาไปชี้มา เมื่อก่อนข้างหลังเนี่ย ทุกคนจะ อ่า ขับจักรยานเข้ามาจอดตรงนี้หมด เนี่ยตรงมือผมใช่ ปัจจุบันกลายเป็นสวนเด็กเล่นนะฮะ ดูฮะ เล่นกัน อืม ดูครับ นี่ครับดู นี่หน้าคุ้นๆมากเลย อันนี้อยู่บ้านไหนครับ อ่ะ เขินกล้อง เขินกล้องไปละ เขินกล้องนะครับเด็ก อ่า อันนี้ก็จะเป็นกลายเป็น สวนเลี้ยงไก่นะครับ อีดูคร่าวๆนะครับผม ห้องน้ำ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเก่านะครับ
ทำไมถึงมาที่นี่ครับ
อ่า ทำไมถึงมาที่นี่ อ๋อ พี่มาถ่ายทำ อ่า ดูบรรยากาศโรงเรียนคร่าวๆว่าสมัยพี่เรียน กับปัจจุบันมันเป็นยังไง มันเป็นจะได้ผ่องอย่างประมาณเนี้ย ความแตกต่าง อันนี้พี่เป็นรุ่น พี่เป็นรุ่นสมัยสิบปีก่อนอ่ะ
สิบปี ก่อนเหรอ
อืม แล้วเป็นจะได้ของการเรียนดีเนี่ย
สิบปีก่อนผมยังอายุไม่ถึง
ตัว อ่า เป็นได้ของการเรียนโอเคก็หม่นก็
โอเคครับ ข้อสอบก็ยากมากอยู่ครับ แต่ว่า
ข้อสอบยากมากเหรอ
ก็ไม่ยาก
โอเค งั้นตั้งใจเรียนนะ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวติดตามช่องเพจเข้าไปดูด้วยนะ มีปากกาจดไหม ฝากติดตามช่องด้วยนะ
ครับผมกดติดตามเต็นกดกระดิ่ง
ใช่
จะกดกระดิ่งด้วย
พูดด้วยช่อง kee savoy ช่อง kee savoy ไหนพูดหน่อย หนึ่งสองสามช่อง
ช่องที่ซาวอย
โอเค โอเคแล้วเจอกันในคลิป ไม่ได้บังคับไม่ได้บังคับละออนนะ แค่แซวเล่นๆ ก็ประมาณนี้นะครับผม ผมจะเดินออกไปแล้วครับ รู้สึกว่าเราต้องเกรงใจคุณครูนะครับ เพราะว่าการถ่ายทำอย่างนี้มันต้อง อ่ะ โดนตามมาอีกละ นี่ลูกไข่นี่
ทำไมถึง
อันนี้ลูกไข่พอเด้อ
สั่งครับ
นี่อย่างถึงต้องมามันก็ ปีอยากหันบรรยากาศปัจจุบันว่าสมัยปีกับเดียวเนี่ยเป็นจะได้พ่อง
ครับ
ประมาณเนี้ยโอเคนะ
เอาดอกมัน
ฮะ
อยากไปซื้อครับ
เอาดอกไปกินก็
พี่สาว
ให้ดอกมากินอ่ะ กินก็กิน โอเค ไปละ ไปแล้วนะ อืม ก็ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็จะน่าจะเป็นมัธยมตอนปลายนะครับ โต ประมาณนี้นะครับผม